โหเก่งมากอะ ก็มันรู้ด้วยเวย โอ้โหเยี่ยม สีอะไรนะ
สีเหลือง
ที่หนูใส่อะนะ
ไม่ออก
ออกสิ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โหน่ากินแล้วว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปีเป็นเอ็ม Happy birthday
ร้องเพลงด้วย ครบ
แล้วก็ทำรถนี้ก่อน
ครับ
แล้วค่อย เฮ้ยพี่ทำแบบเนี้ย
ถูกแล้วไง
สีแดงไหมอ่ะ
หนูก็ใส่สีแดงไง นี่นั่นแหละ
อ๋อใส่ให้หมดเหรอ
จ้า
แล้วมันก็ใส่ตรงแล้วตรงนี้ก็
นี่ไงใส่ตรงกลางอีกอันหนึ่ง
ตรงกลางอีกอันนึงเหรอ
จ้า
สีส้ม
อ๋อแล้วก็ไม่ใช่
ไหนอะ
นี่ไงนี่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 ใส่ตรงนี้
ตรงนี้ เอ๊ะ
เนี่ยน้องเพใส่ตรงเนี้ย เพครับนี่
กลัว
โอ้ยกลัวทำไมขนม อ้าว
เริ่มกิ้ง
อ้าวร้องเพลงเลย
Happy birthday พี่จะกินอันนี้ให้หมดเลย
จ้ะ ร้องเพลงก่อน
Happy birthday to you Happy birthday อุ้ยต้องใส่สีชมพู
น้องเพ ร้องเพลงดิ
Happy birthday to you Happy birthday to you อ้าว Happy birthday to you กินเค้ก กูมาเป็นเรนโบว์เลย
ไหนไหนดูดิโอ้โหสีสวยมากดูดิมันจะสีจะมารวมกันแล้ว ใช่ไหม
ทำละลายก่อนเหรอ
ครับ
มันละลายยังไงอ่ะ
นั่นไงมันก็จะเป็นสีสีเนี่ย นี่
หูสีน้ำตาลอ่ะ
นี่เป็นไงสวยไหม
มันก็ละลายเหรอ
ใช่